รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการเรียนนอกรั้ว ดิฉันครูก้อยณัฐยา วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสกรอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ที่นี่มีอาชีพมากมายเลยค่ะ มีอะไรบ้างน่าสนใจแบบไหน พร้อมกันหรือยังคะ ตามครูก้อยมาเลยค่ะ
ครับในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับเรากำหนดเป็นนโยบายและก็แนวทางและก็กรอบแนวทางในการที่จะส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำนะอันนี้เราให้ความสำคัญมากนะครับโดยเรามีรูปแบบการพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำนะครับหนึ่งสกลตำบลหนึ่งหลักสูตรอาชีพนะครับซึ่งเรามีการสำรวจนะครับหลักสูตรแต่ละตำบลนะครับที่มีความโดดเด่นมีความพร้อมมาพัฒนานะครับพัฒนาก็จะพัฒนาหลักสูตรนะครับพัฒนาครูนะครับเพื่อที่จะให้ได้หลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของชุมชนท้องถิ่นนะครับซึ่งเมื่อผู้เรียนนะครับที่มาเรียนกับหลักสูตรในแต่ละหลักสูตรในแต่ละตำบลก็จะทำให้จบหลักสูตรและมีคุณภาพนะครับเรียนเรียนต่อมีอาชีพมีงานทำนะครับอันนี้เรามีส่วนร่วมหลายภาคส่วนโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น แรงงานจังหวัดนะครับ ธกสนะครับธนาคารออมสินนะครับและก็พัฒนาชุมชน เราลงลึกถึงระดับตำบลครับอันนี้ก็คือการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำนะครับ
ครับครับก็เนื่องจากว่า ตามที่ทาง นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องการส่งเสริมเรื่องอาชีพต่างๆทาง สกลนะครับโดยเฉพาะกรมเราก็ให้ มีการ จัดการเรียนการสอนคือเรียนฟรีนะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับซึ่ง ที่เปิดมาใน ทุกๆรุ่นในหลายปีที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วผู้เรียนนะครับ ก็มีทั้งในตัวอำเภอเมืองนะครับและในเขตอำเภอของจังหวัดขอนแก่นตลอดจนนักศึกษาที่มาจากรอบๆจังหวัดนะครับเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบางรุ่นนะครับก็จะมีมาเรียนจาก ประเทศลาวก็มีนะครับและรุ่นที่ผ่านมานะครับเมื่อล่าสุดก็มีมาจาก ประเทศ กัมพูชานะครับที่มาเรียนนะครับในการที่เข้ามาเรียนนะครับนักศึกษาเราทุกๆรุ่น ที่จบไปเช่นตัดผมนะครับ รับรองว่าหนึ่ง มีงานทำนะครับสามารถไปประกอบอาชีพในร้าน ค้าร้านร้านตัดผมได้หรือส่วนหนึ่งก็ไปเปิด ธุรกิจของตัวเองนะครับเปิด ร้านตัดผมในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ยัง เรียนแล้ว สามารถประกอบอาชีพมีรายได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะวันนี้ ค่ะ นี่เป็นห้องเรียนแรกค่ะ เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับอาชีพตัดผมชายค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงค่ะ แล้วก็บุคคลที่สำคัญที่สุดในการถ่ายทอด แล้วก็เป็นวิทยากรกับเราศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสกรอำเภอเมืองขอนแก่นวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หลังสวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้พอดี จากพี่พี่เข้ามาเรียนเป็นนักเรียนใหม่ครับ
อ๋อเป็นนักเรียนใหม่
เข้าไปได้แค่สองวันครับวันนี้ก็มีการ
อ๋อสองวันสวัสดีค่ะ
การเรียนการสอนครับวันนี้ก็ สอน ตัดผม ลองทรงต่ำครับแล้วก็ย้อม
อ่าแล้วก็ย้อมด้วยใช่ค่ะย้อมจากสีธรรมชาติหรือว่าสีเคมีคะวันนี้
ย้อมด้วย ย้อมด้วยครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดครับผมก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียน ตัดผมชายที่กศนเก่าครับแต่ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ ปีสองห้า พอพอเรียนสี่เจ็ด ก็มาสี่แปดสี่เก้าก็ประมาณสี่เก้าก็ไปเปิดร้านที่ บ้านดอนบมครับก็มีโอกาส หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็มีอาจารย์เข้ามาชักชวนคืออาจารย์วรพัฒน์ข้อยุ่นครับคนที่สอนเก่าครับเพราะปัญหาของท่าน ก็เรื่องของสุขภาพนะครับ ครับท่านก็วานให้ผม มาช่วยสอน ผมก็ปฏิเสธทุกครั้งครับที่อาจารย์ ไปชวนผมผมก็ปฏิเสธหนึ่งไม่มั่นใจตัวเองครับเพราะตัวตัวเองเนี่ยส่วนมากเป็นคนที่อายครับไม่กล้าบอกกล้าสอนอาจารย์บอกก็ใช้ได้ ทำได้ทำได้สุดท้ายมาก็ ที่เป็นเน้นจริงคือพี่ชายครับพี่ชายเคยทำงานที่กศน ก็พี่ชายก็เน้นบอกว่า ต้องไปทำต้องทำคนอื่นทำได้เราทำไมถึงทำไม่ได้ครับหลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาสอน แรกๆคือช่วงแรกๆเนี่ยทุกคนไม่เป็นมันจะยากนะเหมือนผมมาเรียนวันแรกครั้งแรกเหมือนกัน จำไม่ได้ครับ คอร์สแล้วคอร์สเล่าเรียนอยู่สามคอร์สถึงจำได้ครับ ถึงไปประกอบอาชีพได้แต่ส่วนคนไหนที่ตั้งใจสามารถที่ไปประกอบอาชีพได้ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะบางคนมีรถมีบ้านได้เพราะ ตัดผมแต่ก่อนผมมองไม่เห็นนะแต่ทุกวันนี้เสียดาย อายุมากเกินไปครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรสามารถที่ก่อนที่เราเราจะถึงวันนั้นนะ ช่วงที่มี ชีวิตอยู่ก็ขอถ่ายทอดให้รุ่นน้องๆเพื่อจะไปต่อยอด ไปสร้างอาชีพของตัวเองได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนช่างใหม่ทุกๆท่านครับ ก็หวังว่าทุกท่านประสบคงจะประสบผลประสบผลสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ๆเพราะรุ่นพี่ๆไปบางคนก็ไปเปิดร้านเปิดอะไรด้วยด้วยครับสามารถที่มีรายได้ด้วยครับ
อ่าถ้าเท้าความเมื่อก่อนปุยทำงานเป็นลูกจ้างอะค่ะลูกจ้างอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะแล้วทีนี้อ่าแล้วก็อ่าประกอบธุรกิจค้าขายไปด้วยควบคู่ไปด้วย พอหมดสัญญาจ้างอะค่ะหมดสัญญาจ้างปุยก็เลยได้มามาค้าขายอย่างเดียวแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าการค้าขายมันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะพี่เราก็เลยมานั่งคิดว่าเราอะ ชอบชอบส่วนไหนชอบชอบชอบทำอะไรค่ะเพราะว่าอย่างปุยปุยก็ชอบเป็นคนชอบตัดผมสั้นอยู่แล้วชอบเข้าร้านตัดผมผู้ชายอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบพอพอดูเห็นเขาเห็นเขาตัดผมก็เลยแบบน่าสนใจปุยก็เลยลอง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 ตัวเองอะมามาสมัครอยู่ที่กศนค่ะปุยเห็นอาจารย์แล้วก็เห็นพี่ๆน้องๆทุกคนเก่งกันหมดนะคะใช่แล้วแล้วแล้วปุยก็ด้วยความที่ปุยชอบส่วนตัวอยู่แล้วค่ะกับการตัดผมตัดผมผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกมีความสุขค่ะพอได้เข้ามาทำจริงๆคือแบบมันสนุกมันมีความสุขแล้วก็ได้ได้เรียนรู้ไปด้วยเลยค่ะพี่ใช่ แรกๆก็จะยากทุกคนนะคะเพราะว่าไม่มีพื้นฐานไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะพอเรียนไปเรียนมาอาจารย์ก็สอนแต่ละขั้นตอนขั้นตอนไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ก็ก็อยากจะขอบคุณทั้งทางกศนทั้งอ่าผอนะคะแล้วก็ทางอาจารย์แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะคะที่ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้ให้กับคนที่แบบ อาจจะงบน้อยทุนน้อยหรือไม่แบบ เพราะเพราะว่าอ่ามันมันก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรทุนทุนต้นทุนมันมันมันน้อยใช่ค่ะ ก็ก็อยากขอบคุณอ่ากศนแห่งนี้ค่ะที่ที่ที่เปิดโอกาสให้ให้อย่างพวกพวกปุยพวกแล้วก็พวกน้องๆทุกคนนะคะได้มีโอกาสได้ได้มาทดลองฝีมือได้มาเรียนรู้ได้มาปฏิบัติงานกับอาจารย์และบุคลากรในในโรงเรียนนี้ค่ะ ค่ะ
อ้าวเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆใช่ไหมคะยังสนุกกันไม่พอค่ะยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสกรอำเภอเมืองขอนแก่นของเรานั่นก็คือแผนกดัดผมเสริมสวยหญิงเราพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันต่อหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาวศศินัทแสนจันทร์ค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ได้เดินทางมาศึกษาเรียนต่อที่สกลค่ะ มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ สมควรค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนจากเป็นลูกศิษย์ ได้มาอยู่ ที่หน้าร้านด้านหน้าค่ะ เป็น ช่างพัฒนาฝีมือระดับทำมาหากินได้ของสกลค่ะ อยู่มาหกปี พัฒนาตัวเองขึ้นมา ทีนี้ก็มารับเป็นงานสอนค่ะ ก็มาสอนพี่ๆน้องๆ ท่านผอ.ก็จัดเป็นกลุ่มสนใจให้ค่ะ สามสิบ ชั่วโมง เป็นบุคคลทั่วไปมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เรียนเช้า เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ สิบ วันค่ะ เริ่มต้นจากเ, เรียนรู้จากอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าชนิดนี้เรียกว่าอะไร ใช้ยังไงแบบไหนกับผมทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปรงกรรไกรอย่างเงี้ยค่ะ หลักสูตรของเราก็มีสอนพื้นฐาน ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็จะสอนเป็นสระใดค่ะ ออกนอกพื้นที่ก็จะเน้นเป็นซอย ส่วนใหญ่ก็จะไปตามโครงการของหน่วยแพทย์ทอสวเคลื่อนที่ค่ะ แล้วก็ทำงานอยู่กับที่นี่มานาน ก็เลยคุกคีกับที่นี่ แล้วก็น้อมจิตน้อมใจที่จะเป็นจิตอาสาค่ะ
เป็น ข้าราชการบำนาญนะคะเมื่อก่อนก็คือสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะคะครับ นิสัยตัวเองก็เป็นคน การเรียนรู้เนาะแล้วก็มันไม่จบสิ้นนะคะซึ่งเคยทำงานเป็นคนที่ทุ่มเทในการทำงานมาตลอด หลังจากที่รู้ว่าเกษียณก็ คิดเหมือนกันหนักใจนะคะข้าราชการก็หนักใจว่าจะทำอะไรดี คนที่เคยทำงานมาตลอดแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยก็มานึกถึงว่าเราจะ มาเรียนรู้อะไร ก็มาคิดหาว่าตัวเองชอบอะไรค่ะก็นึกถึงกศนเมื่อก่อนเป็นกศนตอนนี้เป็นสกรค่ะก็เคยเคยมาเรียนที่นี่เหมือนกันนะคะในช่วงซัมเมอร์ นะคะที่นี่ก็ให้ความรู้มาหลายหลายหลายด้านนะคะตั้งแต่ตั้งนานแล้วก็มานึกถึงที่นี่ก็มาที่นี่ค่ะก็ คิดว่าสิ่งที่มันใกล้ตัวก็คืออย่างตัวเองก็เป็นคนชอบในเรื่องของความสวยความงามนะคะก็มานึกถึงผู้ชายผู้หญิงก็ตัดผมชายตัดผมหญิงจึงได้มา เรียนที่นี่ค่ะในการที่มาเรียน เสริมสวยก็หนึ่งก็คิดว่านะคะตัวเองได้ประโยชน์นะคะแล้วยังทำให้คน คนอื่นได้ด้วยเพื่อนนะคะคุณแม่หรือไม่ก็คนในครอบครัวนะคะญาติพี่น้องเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้ ไป ตัดผมให้ คุณครูนะคะเพื่อนๆนะคะพี่ๆนะคะที่บ้านบ้างไปตัดไปตัดให้ทั้งสามีภรรยาอย่างนี้ก็ มีความสุขนะคะแล้วเขาก็ชอบนะคะก็นั่นก็คือสิ่งที่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คิดว่ามันอยู่เฉยๆมันไม่มีประโยชน์นะคะก็ถือว่ามาแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับตัวเองทำประโยชน์ให้กับคนอื่น แล้วก็อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะก็อาจจะเปิดร้านนะคะก็เอาน้องๆที่นี่นะคะไปเรียนรู้ที่นู่นต่ออะไรอย่างนี้นี่คือความคิดค่ะอันนี้ในฐานะที่ เคยเคยทำงานเนาะก็เป็นคนว่างงานบางคนก็อาจจะหยุดไปเลยแต่เราคิดว่าการหยุดไปเลยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้หลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับหยุดนิ่ง เราเพียงแต่หาแนวทางหรือเส้นทางอื่นที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกกับมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยยืนยาวในส่วนของเราแต่สำหรับอันนี้ก็คือเชิญชวนสำหรับคนที่หลายๆคนที่ยังคิดว่าการเรียนรู้นะคะระบบนอกนะคะ ก็ มาเรียนรู้เพื่อที่จะได้ประโยชน์กับตัวเองแต่สำหรับ คนที่ยัง ไม่เคยเรียนนะคะในช่องทางนี้นะคะก็สามารถจะ สร้างอาชีพ ให้กับ คนรุ่นใหม่ได้ค่ะ
ค่ะก็มาเรียนรู้กันต่อเลยนั่นก็คือห้องตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะซึ่งเป็นห้องเรียนที่สร้างแรงบันดาลใจค่ะสร้างแบรนด์ให้กับตนเองค่ะสร้างดีไซเนอร์แล้วก็ปลุกความเป็นตนเองให้กับผู้เรียน บรรยากาศของการเรียนรู้อย่างมีความสุขเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
คุณแม่เป็นคนขอนแก่นค่ะ คนบ้านศรีฐานโดยตรงใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าด้วยไอ้สาสามีเป็นข้าราชการนะคะ เริ่มแรกนะคะ เป็นข้าราชการทีนี้ก็เลยได้ได้ไปอยู่กาฬสินธุ์ ไปสอบได้ที่กาฬสินธุ์เป็นวิทยากรของกาฬสินธุ์ก่อนค่ะ ตั้งแต่ปีสองแปด ก็เลยย้ายกลับบ้านบ้านเกิดคือสามีเสีย ย้ายกลับบ้านเกิดปีสี่เก้า อ่าก็พอดีก็ เปิดร้านอยู่บ้านอยู่แล้วก็ พอดีพอบุญส่งเพื่อนได้ยินว่ายายมาจากกาฬสินธุ์มาอยู่บ้าน เพื่อนก็เลยเชิญตัวมาตั้งแต่ปี ห้าหกค่ะ ค่ะ มาอยู่คือมาอยู่กสลเรานี่ตั้งแต่ปีห้าหกเราแก่แล้วนะคะเราแก่แล้วคืออยากถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ได้ความรู้ไปเยอะๆแล้วไปเปิดร้านทำกิจการของตัวเองค่ะ อยากอยากให้เขาก้าวหน้า คือเราอยากมีจิตอาสามั่งนะคะ สงสารคนที่มาเรียนบางคนก็ อยากไปต่อยอดคือไม่มีเงินไปเรียน ทีนี้มามาอยู่นี่คือเรียนฟรีค่ะ อยากแบบว่าอยากมีจักรเล็กๆสักหลังปะผ้าใส่ซิปตัดอย่างตัดผ้าถุงสำเร็จ ก็ได้เงินแล้วเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เราเรียนเปิดเรียนฟรีอยากให้ผู้ที่ไม่มีรายได้ที่รายได้น้อยน่ะอยากให้มาเอาความรู้ตัวนี้ไปเสริม อืมถ้ามีงานทำอยู่แล้วก็เสริมได้คือซื้อจักรสักหลังเล็กๆอย่างเงี้ยก็ตั้งหน้าบ้านใส่ซิปอย่างแค่ใส่ซิปซิปซ่อนก็ห้าสิบบาทซิปธรรมดาของผู้ชายก็สี่สิบห้าสิบเหมือนกันก็ได้แล้ว ค่ากับข้าวเราแต่ละวันนะคะขอเชิญนะคะเรียนฟรี
แต่ก่อนคือไปทำงานอยู่เมืองนอก สิบหก ปี แล้วเพิ่งกลับมาได้ประมาณนี้เข้าเดือนที่หก คือตรงนี้คือสนใจนานแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาส คือก็เคยคิดว่าจะมาเรียนตัดผมชาย แล้วก็จะมาเรียนเย็บผ้า แต่ก็พอดีมันเวลากับงานของเรามันไม่ตรงกันนะคะ พอดีคือตอนนี้คือกลับมาอยู่บ้านแล้ว ก็เลยแบบว่าเอออยากเราอยากมีอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้ เออได้อยู่บ้านดูแลพ่อกับแม่ หรือว่าได้อยู่บ้านเราขายของอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าเออสนใจ ก็เลยก็ search เข้าไปดูในใน Facebook นะคะ คืออยู่เมืองนอกนี่ก็ดูตลอด อ่า ก็คือใช่ค่ะ ก็ใช่ใช่ก็ดูตลอดว่าเราจะเรียนที่ไหน เราจะเลือกที่ไหน ตรงไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออมาเรียนตรงนี้ ก็คือที่มาเรียนก็คือเรียนตัดผมชายก่อนนะคะ จบเรียบร้อยแล้ว โอเค จบแล้วค่ะ จบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต่ออีกคอร์สหนึ่งก็คือของของของแม่เขาก็คือเรียนเย็บผ้าเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบนี้อยู่แล้ว ที่ทำงานที่เมืองนอกเราก็อยู่กับจักร มันมีความสุขนะคะ เพราะว่าเราได้อยู่กับผ้า เราเหมือนได้อยู่กับตัวเราเอง ใช่ใช่ เราจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยชอบอะไร เออ เราจะไปแบบไหน พอเราเย็บผ้าจับผ้ามาเป็นตัวเนี้ย พอเราเย็บออกมาเห็น เห็น เห็นผ้าที่เราแบบว่า เออ เราตั้งใจทำนะ อะไรประมาณนี้ มันมีความสุขกับเขา ก็ขอบพระคุณผอ.ใจดี แล้วก็คณะอาจารย์ครู แล้วก็คณะแม่ แล้วก็พี่ๆน้องๆ แม่ๆทั้งหลายเนี่ยนะคะ คือ คือทุกคนถ้าไม่ร่วมมือกัน เราก็ไม่มี ไม่มีโอกาสที่จะมาเรียนหรือว่าอะไรที่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ ก็ไม่มีการแบ่งปัน ใช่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 ค่ะ ก็เป็นโอกาสดีสำหรับทุกๆคนอะไรประมาณนี้ ก็อย่าง อย่างเรา อย่างเรามีโอกาสมาเรียน แล้วก็แนะนำคนอื่นเขาว่า เออ เธอไปเรียนที่ไหน แล้วก็แนะนำว่ามาเรียนที่นี่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักศึกษาของแม่ครูนะคะ ชมพู่เป็นช่างทำผม เปิดร้านทำผมมาก่อน แล้วทีนี้ตัวเองไม่สบาย เป็นคนไข้ผ่าตัด ต้องผ่าตัดชิ้นเนื้อที่หน้าอก เราไม่สามารถกลับไปเปิดร้านตัวเองได้ เพราะเรายังไม่แข็งแรง ช่วงระหว่างที่พักฟื้นไข้ ก็เลยอยากหากิจกรรมที่เราพอจะทำได้อะค่ะ ก็เลยมาติดต่อที่ที่ที่แผนกของแม่ครูเนี่ยค่ะถามว่าพอจะรับนักศึกษาเพิ่มได้ไหมค่ะ ทางนี้ก็ต้อนรับทันทีเลยก็คือดีใจมากก็คือขอเริ่มเรียนวันนั้นเลย วันที่มาเลยค่ะ ดีใจมากค่ะดีใจมากที่ทางทางศูนย์ต้อนรับแล้วให้บอกว่ามาเรียนได้เลย ทั้งทั้งที่เราเอกสารเราไม่ครบด้วยนะคะ ทางทางแผนกบอกว่ามาเริ่มเรียนได้เลยถ้าพร้อมก็คือมาเรียนได้เลยค่ะดีใจมากและสนุกตั้งแต่วันที่เริ่มมาเรียนจนถึงวันนี้ เริ่มเรียนตั้งแต่กรรไกรยังไงกรรไกรหนีบผ้ากรรไกรหนีบกระดาษเป็นยังไง แล้วก็เข็มหมุด ไอตัวกลิ้งสีอะไรพวกนี้ค่ะแม่ครูให้เริ่มเรียนเป็นกระโปรงพื้นฐานค่ะกระโปรงพื้นฐานว่า วัดไซส์ตัวเองยังไงแล้วการวางการออกแบบกระโปรงพื้นฐานเริ่มทำยังไงเป็นแม่ครูที่ใจดีมากๆอบอุ่นตั้งแต่วันแรกที่มาเรียนแล้วก็ทางทางกศนค่ะทางอาจารย์หรือว่าทางทุกทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ เข้ามาให้ความอบอุ่นแล้วก็เข้ามาถามว่ามีอุปกรณ์ส่วนไหนบ้างที่เราต้องการเพิ่มแล้วให้โอกาสนักเรียนในห้องเสนอไปว่าต้องการเอาชิ้นไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะต้องรู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วก็ สนุกตั้งแต่วันเรียนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังแฮปปี้มาก
นอกจากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของเราแล้วนะคะ เรายังมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนทั้ง สิบแปด ตำบลค่ะ มาไว้จัดจำหน่ายให้กับท่านผู้ชม หากมีโอกาสผ่านไปผ่านมาฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราด้วยนะคะ
ในส่วนของอาชีพที่เราเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ อันนี้เรามีศูนย์นะครับ ศูนย์เรียนรู้ โอ โอ ซี ซี โอ นี่ Online Commerce Center นะครับ ซึ่งเรา อาจจะตั้งทุกอำเภอนะครับ ที่จังหวัดก็จะมีศูนย์แสดงสินค้านะครับ ศูนย์นี้นะครับก็จะเป็นศูนย์ที่ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ สำหรับประชาชนนักศึกษาที่สนใจนะครับ สนใจแล้วก็มาศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็สามารถมีมีแอปพลิเคชัน แล้วก็มีลิงก์ศึกษาในแต่ละตำบลทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตำบลนะครับ สามารถสนใจก็สามารถมีช่องทางติดต่อกับกับกลุ่มอาชีพโดยตรงนะครับ อันนี้ถือว่าเราเป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่ ทำให้อาชีพของเรามีความเข้มแข็งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำครับ
เรามีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาศักยภาพของเอ่อประชาชนที่มีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนอาชีพกับเรานะคะ ก็ทุกคนมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพของการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีอาชีพมีงานทำต่อยอดเอ่ออาชีพของตนเองให้มีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ซึ่งการที่เราเอ่อนำผลิตภัณฑ์หรือว่าหลักสูตรอาชีพลงในพื้นที่ก็เพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่มากที่สุดค่ะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ก็จะมีความต้องการในกลุ่มอาชีพที่แตกต่างกัน เอ่ออย่างเช่นที่ สกรตำบลศิลาก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการนำขยะ เพราะว่าเขาเป็นเทศบาลตำบลที่มีความใหญ่อะค่ะแล้วก็มีประชาชนที่หนาแน่น การใช้ขยะหรือพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีจำนวนมากทำให้เราเกิดความเอ่อที่จะพัฒนาอาชีพที่จะเป็นเอ่อการลดขยะแล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วยก็จะเป็นไม้กวาดพันปีนะคะใช่ค่ะหรือว่าแม้แต่กลุ่มอาชีพที่อยู่ตำบลดอนหัน ซึ่งเขาก็จะมี ผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบที่เป็นจากกกที่มีอยู่ตามธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่ของเขาอะค่ะว่าเราก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของการจักสานกระเป๋าตะกร้าหรือว่าแม้แต่แก้วน้ำ ก็อยากจะฝากผู้ที่สนใจนะคะในเรื่องของอาชีพก็สามารถที่จะเข้ามาที่สกรอำเภอเมืองขอนแก่นที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของเราได้ทุกวันทำการนะคะหรือแม้แต่ไปประสานติดต่อกับคุณครูที่สกรตำบลได้ทุกตำบลในอำเภอเมืองขอนแก่นของเรานะคะซึ่งคุณครูสกรตำบลก็พร้อมที่จะให้โอกาสพร้อมที่จะให้การจัดอบรมอาชีพของเราเพื่อที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาอาชีพของทุกคนในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นหรือแม้แต่บริเวณใกล้เคียงค่ะหรือถ้าท่านมีความสนใจนะคะก็สามารถที่จะรวมกลุ่มนะคะมาเอ่อขอเปิดหลักสูตรอาชีพกับเราได้นะคะซึ่งทางเราก็จะจัดสรรงบประมาณหรือว่าแล้วก็วิทยากรให้ท่านได้เอ่อเรียนหลักสูตรอาชีพตามความสนใจของท่านค่ะ
อันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทั้ง ยี่สิบหก แห่งมีความเข้มแข็งนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอันนี้ถือว่าเข้มแข็งมากนะครับ ท่านเห็นตัวอย่างที่สกรอำเภอเมืองนะครับนะครับผมสามารถพูดได้เลยว่าที่นี่นะครับ ผู้เรียนแต่ละ ภาคการศึกษานะครับก็จะ มามาสมัครเรียนนะแล้วก็ ไม่เพียงพอนะหมายความว่าคือต้องต้องเต็มก่อน <laughs> เต็มก่อนนะเต็มเต็มก่อนหมายความว่าหลักสูตรหนึ่งรับยี่สิบคนนี่นะครับผู้เรียนก็จะมาสมัคร สามสิบอย่างนี้ก็รับได้แค่ยี่สิบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็นปกติที่นี่นะครับเพราะว่าหลักสูตรเด่นๆแล้วก็คือหลักสูตร ช่างตัดผมชายหลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้านะครับซึ่งเรามีวิทยากรนะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ที่จบการศึกษาแล้วสามารถที่จะไปประกอบอาชีพและเป็น เป็นแบบอย่างนะครับให้น้องๆนะครับที่นี่เขาเรียกว่า ปากต่อปากนะครับที่ประชาสัมพันธ์อันนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับและก็ผู้เรียนนะครับเราบอกได้เลยว่าเรียนจบที่นี่แล้วมีงานทำนะครับ ถ้าถ้าท่านได้ไปดูนะก็จะมีช่างตัดผมนะครับตรงบริเวณหน้าสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยสองสามล้านเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับแล้วก็โดดเด่นถือว่ามีอาชีพนะอันนี้เราทำมาอย่างยั่งยืนนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ของสกรอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ เรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้รายการเรียนนอกรั้วหมดเวลาลงแล้ว ก้อยและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ